หน้าจอระบบ qr payment ของ Melody Wash นะครับ หน้าหลักครับ กดเข้าไปครับ เลือกน้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำร้อนนะครับ สมมติผมเลือกตัวนี้ก็จะสามารถกดยืนยันได้ หลังจากนั้นก็ให้เลือกว่าให้รับเหรียญหรือจ่าย คิว อาร์ code ครับ ถ้ารับเหรียญก็จะไปสั่งให้กล่องรับเหรียญน่ะรับเหรียญแทนนะครับ แต่ถ้าเกิด คิว อาร์ code ก็จะ gen ไปที่เซิร์ฟเวอร์ของผมเองครับสมมติเลือก คิว อาร์ code นะครับ ก็ gen คิว อาร์ code ออกมาตาม เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็สามารถสแกนได้ เมื่อสแกนเสร็จปุ๊บ ระบบก็จะสั่งให้ทำงานในขั้นตอนต่อไปครับ